ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหุ้นไทยก็ลงมาในทางเดียวกันกับกลุ่มทิปนะครับอินโดฟิลิปปินส์เขาก็ปรับตัวลงหลายตลาดก็ปรับตัวลงมากกว่าเราแต่วันนี้เนี่ยนะครับเราลงมากกว่าทั้งฟิลิปปินส์อินโดนะครับอินโดเนี่ยหยุดตกแล้ววันนี้บวกขึ้นมาได้นิดหน่อยขณะที่ฟิลิปปินส์เองก็ติดลบน้อยกว่าเรานะครับ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ บ้านเรามีอะไรที่ยังคงเป็นปัจจัยกดดันอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวลองคุยกันกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสจากบล.อาร์เอชบี ประเทศไทยนะครับอยู่ในสายสวัสดีครับ
ครับเชิญพร
ช่วงนี้หุ้นไทยก็จะทรงๆทรุดๆนะครับเราประเมินยังไงบ้างยังมี downside อีกมากน้อยแค่ไหนฮะ
เอ่อมีนะฮะผมว่าผมมองเป็น sideway down
ครับ
จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเร่ง ซึ่งตัวเร่งที่น่าจะมีนัยยะคือหนึ่งค่าเงินสองก็คือจีน
ครับ
คราวนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองลองดูเนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ย asset class ที่เขามองว่าในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยตัวไหนได้เปรียบ
ครับ ครับ
หนึ่งดอลลาร์สอง ยู เอส สองอ่าตัว ยู เอส economy อ่าตัว ยู เอส แล้วก็ตัว European นี่คือ asset class ที่เขามองว่าอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างจะได้เปรียบจากสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม อืม ครับ
แต่คนที่อยู่ในฝั่งที่เสียเปรียบคือหนึ่ง emerging market
ครับ
ข้อที่สองคือ commodity
ครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าใครที่อิงใครที่อยู่ใน emerging market แล้วอิงกับ commodity เนี่ย ในสถานการณ์ที่ แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเกิดขึ้นเนี่ยนั่นคือฝั่งที่ใครใครอยู่ในฝั่งที่ได้เปรียบกับเสียเปรียบ
ครับ
คือไม่ได้บอกว่ามันจะดีหรือร้าย แต่ว่านี่คือสิ่งที่ asset class ในระดับโลกเขามองกันหมายว่า ถ้าคุณอยู่ emerging market แล้วคุณพึ่งจีน commodity เนี่ย คุณมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะที่ตลาดจะมีความผันผวนสูง
อ่าฮะ
แล้วเราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยจีนประกาศตัวเลขออกมาเนี่ยเติบโต แต่ว่าเติบโตในอัตราที่ชะลอตัว เช่น ผลผลิตอุตสาหกรรมของจีน
ครับ ครับ
การลงทุน เอฟ ดี ไอ เนี่ยทุกอย่างโตก็จริงแต่โตในอัตราที่ที่ช้าลง และคนที่ impact คือหนึ่งฮ่องกงฮั่งเส็งไต้หวันและสิงคโปร์ และของไทยก็ก็มากระทบ ซึ่งทิปเนี่ยผมคิดว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกันเป็นว่าอินโดกับมาเลตัวอินโดเนี่ยเขาอาจจะพึ่งน้ำมัน มาเลก็พึ่งน้ำมัน แล้วก็ฟิลิปปินส์อาจจะเป็นในในทิปเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่มี growth outlook ที่ ที่ชัดเจนกว่าคนอื่น เมืองไทยก็ก็อยู่ในส่วนที่เป็น
ครับ
emerging market แต่ว่าเราได้ประโยชน์จากทิศทางน้ำมัน
ครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วผมคิดว่า เราจะถูกกดดันจากเรื่องของ capital outflow
อืม
แล้วก็เรื่องของจีนที่ที่ชะลอตัวนั่นคือ key สำคัญ
อืม อืมอืมเรามอง downside ตรงไหนที่จะเป็นจุดที่เริ่มน่าซื้อละ
ผมคิดว่าถ้าหวัง rebound แรงๆเนี่ย ผมว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่คราวนี้แต่คราวนี้
โอ้อีกไกลนะฮะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเนี่ย ถ้าถ้าถ้าดูจากตัว
อ๋อ
ตัว มันหรือตัว week หรือตัว
ครับ
day เนี่ยผมว่าถือว่าเป็น
ครับ
key สำคัญ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่า ยืนไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
คนน่าจะลงมาเล่นขาลงที่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ซึ่งจุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่มีโอกาส
ก็พันสามห้าสิบ
rebound
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแรงต้านจากตัว fundamental ที่เกิดขึ้นหรือ sentimental ที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดจะหวังว่าจะมีโอกาส
อืม
gap ใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งสามห้าศูนย์แต่ว่าถ้าหนึ่งสามเก้าศูนย์ยืนไม่ได้เนี่ยผมว่าต้องต้องถอย
อืม อืม
แล้วก็มารอบริเวณแนวแนวรับที่เจ็ดสิบหรือแปดสิบซึ่งมันมีระดับค่าเฉลี่ย ระยะ day หรือระยะ week ที่นักนักลงทุนระยะสั้นอาจจะเล่นกัน
อืม
นั่นคือจุดที่คาดจะหวัง rebound ได้แต่พันสี่เนี่ยถ้ายืนไปพันถ้ายืนเหนือพันสี่ไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าการลงทุนจะยังไม่น่าลงทุนเพราะว่านั่นหมายว่า ขึ้นไปแล้วจะถูก take profit ลงมางั้นหนึ่งสามเก้าศูนย์เนี่ยคือจุดที่ถ้าเกิดว่าหลุดออกมาเนี่ยให้รอมาอยู่ที่หนึ่งสามแปดศูนย์ถึงเจ็ดสิบแล้วเล่น rebound
อืม
แต่ก็ดูอย่างที่ผมบอกคือหนึ่งทิศทางค่าเงินบาทหรือว่า
อ่าฮะ
พวกของจีน เหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญในระยะผมคิดว่า
อ่าฮะ
สามเดือนแล้วก็ผมคิดว่าดอกเบี้ยถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผลดีเหตุที่ผมมองอย่างนี้ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็คงจะมองว่าให้น้ำหนักกับเฟด ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ควรจะให้น้ำหนักกับกับ speed ในการขึ้นดอกเบี้ยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยผมว่าความผันผวนจะอยู่ในช่วงนี้ถึง เรื่องของขึ้นดอกเบี้ยแล้วหลังจากนั้นอาจจะมี impact บ้างแต่จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า speed ดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นต่อเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะของคนที่รอโอกาสแล้วรอรอช้อนซื้อตรงนั้นมากกว่างั้นตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า
อืม
ค่อนข้างเลือกยากแล้วก็ผันผวนสูง
ครับ ครับระยะสั้นถ้ามันหลุดลงไปหลุดจากพันสามร้อยเก้าสิบสมมุติพรุ่งนี้หลุดเนี่ยต้องขายออกมาก่อนไหมฮะ
ผมคิดว่าข้อแรกก็คือ ไม่ไม่ไม่ควรอยู่ฝั่งซื้อ
อืม
อาจจะขายไหมก็อาจจะ follow down for follow ลงมาแต่ว่าไม่ควรอยู่จากฝั่งซื้ออาจจะรออ่อนตัวแล้วก็
ครับ อือฮึ
selective ซึ่งซึ่งเอ่อ big big cap เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างค่อนข้างขึ้นยาก
ครับ ใช่ฮะ
ถ้าถ้าถ้า local fund ไม่ซื้อ
อืม
คือ foreign ถ้าดูจากกระแสเงินทุนแล้วดูจากงบแบงก์งบ energy ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยผมว่ามันไม่
ฮะ
convince เขาให้เขาซื้อ งั้นคนที่จะซื้อก็ซื้อเพราะ
อ่าฮะ
อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ แอล ที เอฟ หรือซื้อเพราะว่ามันสภาพคล่องงั้นถ้าคนจะซื้อจริงๆเนี่ยผมจะคาดหวัง local fund แต่จะซื้อเพราะว่าคาดหวังภาษีซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เขาคงต้องดูจังหวะเหมือนกันเพราะว่าเข้าเข้าผีผามขึ้นมาเนี่ยมันก็คือชนกับฝรั่งกับตัวต่างต่างชาติก็อาจกลยุทธ์แรกก็คือ
อืม
ซื้ออ่อนตัวละแล้วก็ Big Cap ผมคิดว่าต้องระวังก็
ครับ ครับ
อาจจะมาดูหุ้นที่เป็น Mid Cap หรือ Small Small Cap มากขึ้นเพราะอย่างหนึ่งเนี่ยก็ปิดความเสี่ยงเรื่องของ Foreign
อือฮึ
แล้วก็ถ้าดูแล้วตัวเลขที่ออกมาสังเกตว่าตัวใหญ่ๆเนี่ย กำไรออกมาค่อนข้างไม่ดีแต่ว่าตัวกลางๆหรือเล็กๆเนี่ยผมว่าดูโมเมนตัมการ
อือฮึ ครับ
กำไรหรือว่าการเติบโตที่ดีกว่าซึ่งถ้าดูจากหนึ่งค่าเงินบาทอ่อนตัวเนี่ยผมว่า
ครับ
segment ที่น่าจะมาดูเนี่ยคือโรงแรม
อือฮึ
โรงแรมโมเมนตัมตัวตัวตัวหลักๆเนี่ยทั้งมินเอราวัณเซ็นเทรลเนี่ยถือว่า
อืม
โมเมนตัมค่อนข้างสวยถ้าถ้าเทียบกับเซ็ตนะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการกลับเข้ามาเล่นด้วยประเด็นเรื่องของค่าเงินบาทแล้วก็ตัวหลักๆที่ดูโมเมนตัมที่ดีก็จะเป็นตัวหลักๆเดลต้าฮาน่าหรือ
ครับ
เค ซี อี
ครับ
ตัว Big Cap เนี่ยตัวเดียวที่ผมดูแล้ว ถือว่าน่าน่าจะโอเค แต่ว่าเราอ่อนตัวคือ เอ โอ ที
ครับ
ถ้าตัวแบงก์เองผมยังกังวลเรื่องของ cash outflow ส่วนเรื่องพลังงานเนี่ย เอ่อต้องเล่นหุ้นตัวเล็กไม่เล่นตัวใหญ่เพราะว่าผมคิดว่างบที่ออกมาหรือว่ากระแสเงินทุนเนี่ยมันทำให้หุ้นตัวใหญ่เนี่ยเคลื่อนเคลื่อนตัวยาก
อืมอืมครับ ถามกลุ่ม ไอ ซี ที กันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เขาประมูลกันอยู่เนี่ยนะครับ เรามีมุมมองโดยส่วนตัวพี่ณเดชน์มองยังไงบ้าง ราคาตอนนี้มันเคาะกันมาสักแพงแล้วเหมือนกันนะ
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นขึ้นไปมากกว่าที่ทางนักวิเคราะห์ ของเรามองด้วยเหมือนกัน
ครับ เรามองแถวไหนครับ
ผมคิดว่า
พอจะบอกได้ไหมฮะ
จริงๆก็ผมว่าไม่น่าเกินสองหมื่นล้านนะแต่ว่านี่ทะลุไปแล้วนั่นก็หมายความว่า
อืมแล้วตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งกับสองหมื่นสามแล้วครับ
หนึ่งมัน หนึ่งมันสะท้อนว่ามีความต้องการจริงๆแล้วก็ไม่มีการหัว ก็คือทางคนที่ได้เนี่ยอยากจะได้จริงๆเพราะว่า
เออ
คนคนที่น่าจะรับคนที่หนักคนที่ต้องได้จริงคือ Advance
อ่าครับ
อ่า True กับ ดี แท็ก เนี่ย ยังมีช่วงเวลาให้เขาสามารถที่จะปรับตัวได้เพราะว่าเขามีคลื่นอยู่แล้ว
อ่าฮะ อืม
ฉะนั้นเขาอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องได้แต่ว่า Advance ต้องได้
ครับ
Advance คงต้องสู้ทุกราคาเพราะหนึ่งก็คือเรื่องของเรื่องของแบรนด์เรื่องของการโฆษณาเรื่องประสิทธิภาพซึ่งจะได้มากขึ้นจากเรื่อง
ครับ อืม อืม
brand reach หรือว่า
ครับ
การที่เขาทำตลาดได้มากขึ้นงั้น
ครับ
Advance อยู่ในสถานที่ต้องเอาแจ๊สก็อาจจะอยากได้เพราะว่าอยากจะมาอยากจะอาจจะมาทำนั้น
อ่าฮะ ก็คงอยากได้แล้วครับมันถึงแข่งกันดุขนาดนี้ครับ
คง ใช่เอ่อก็ผมว่า Advance คงสู้ไม่ถอยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเกมที่เขาต้องสู้แจ๊สก็ก็ผมคิดว่าเขาก็คงต้องดูตัวเลขเหมือนกันเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าสู้ไปแล้วตัวเองไม่ได้มีฐานจริงๆเนี่ยผมว่า
ครับ มันเหนื่อยนะฮะ
ก็ตอบยากว่าเขาเพราะว่าเขาไม่มีไม่ไม่ subscriber เลยงั้นเขาเขาจะเสี่ยงถึงจะเข้ามางั้น
อืม ครับ
ก็ก็เสี่ยงแต่แต่เราก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็น
อ่าฮะ
risk แต่ว่าสิ่งที่ประเมินยากก็คือเรื่องกฎหมาย
อ่าฮะ
ก็คือโอเคประมูลได้ก็ต้องรอดูว่า ศาลจะพิจารณายังไงไม่ได้กลายเป็นความเสี่ยงในกลุ่มนี้ผมว่าอาจอาจจะผันผวนไปสักระยะหนึ่งจนกระทั่งเห็นความชัดเจนแล้วก็
ครับ ครับ
เห็นเรื่องกฎหมายแล้วก็เข้ามาแต่ว่าผมก็คิดว่าถึงจุดหนึ่งกลุ่มนี้ยังมีข้อดีคือ
ครับ
cash flow เขาดี ฉะนั้นถึงจุดหนึ่งมาผมคิดว่าจะเป็นหุ้น dividend stock ระยะยาวถึงว่าระยะสั้นก็ก็มีปัจจัยเสี่ยงตรงนี้อยู่เหมือนกันครับ
อ่าฮะ เออ เรา เราแนะนำยังไงบ้างครับ รอให้ฝุ่นหายตลบก่อนแล้วค่อยเข้าไปเลือกซื้อดีไหมครับ
ใช่ฮะเพราะว่าคือเรื่องกฎหมายผมเรียนตรงๆว่าก็ต้องอยู่ที่ทางทางศาลที่จะพิจารณาเพราะตอนนี้เขารับแต่ว่ายังไม่คุ้มครองถ้าคุ้มครองขึ้นมาก็ไม่แน่ใจว่าที่ประมูลได้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม มันจะ
ได้หรือเปล่า
โมฆะหรือเปล่าอย่างนี้เหรอครับ
ใช่แล้วมันก็จะกลายเป็นเป็นเป็น regulatory risk เหมือนกันซึ่งผมยึดความว่าคนที่ลงทุนก้อนใหญ่เนี่ย
อืม
เป็นผมผมก็ไม่เสี่ยง
ครับ
ผมผมคิดว่ารอแล้วก็ต่างชาติถ้าเขาจะเข้ามาลงทุนผมว่าเขาไม่เสี่ยงกับเรื่องเหล่านี้จนกระทั่งมันชัดเจนถึงแม้จะซื้อราคาแพงแต่ถ้าชัวร์เนี่ยโอเคงั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะรอให้ฝุ่นตลบ
อ่าฮะ อ่า ครับ ครับ
ก่อนหรือว่าถ้าราคาลงมาเยอะๆจริงๆเนี่ยผมคิดว่า
อืม
สุดท้ายแล้วคนก็อาจจะเล่นที่ที่ที่ดีที่ดีเวเดนแต่ว่าสำคัญคือต้องซื้อผู้ชนะ
ครับ อืมโอเค
ก่อนครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ณเดชน์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวของการลงทุนมาฝากกันต่อครับ